ผ่านไป 3-4 ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมงได้แล้วครับ สารวัตร ครึ่งไปนี่เนาะ โอ้ ทันเคิ่งนี่เนี่ยพี่น้องเนาะ ดินค่อนข้างจะหยาบครับ ฟันชุดนี้เพิ่งขุดสระได้กี่ลูกนอ ประมาณ 30 ประมาณ 20 กว่าครับ 20 กว่าลูกนะครับ แล้วก็งานตักดินใส่ดำอีกนะครับ นิดหน่อยครับ กลับมาดูรอบบ่ายครับ สารวัตรเก็บแล้วครับ เก็บมุม ยังไม่เก็บหรอกครับ เหลือเยอะอยู่ แต่ว่าแดด ลมตกแล้วพี่น้อง โอ้ เหลืออยู่ เสร็จอยู่แล้วครับ วันนี้ เสร็จค่ำพอดี พรุ่งนี้ก็ลุยบ่อต่อไปได้เลยครับ ปฐมฤกษ์บ่อแรกแห่งตำบลนี้ครับผม ตำบลบงเหนือครับ อำเภอสว่างแดนดิน สกลนครนะครับ สกลนคร งานคุณภาพคุณภาพ ผมเห็นบางทีมนะครับ เห็นบางทีม อันนี้ก็ไม่ได้ว่าเขานะครับ ก็ไม่ได้ว่าเขา ก็ไม่ได้ว่าใครครับ ถือว่า อันนี้ของเราเนี่ยมัน slope 1 ต่อ 1นะ แต่บางทีมเนี่ยเขา slope เยอะมากเลยนะครับนี่ ปากตรงนี้ตีนมันจะไปอยู่ตรงโน้นเลยครับ ก้นมันจะนู่นเนี่ย ก้นมันเล็กนิดเดียวครับ ก้นสระนะครับ ตูดสระ ถามว่ามันได้ไหม มันก็น่าจะได้อยู่ครับ ได้สระลูกใหญ่ขนาดเลยครับ มันเป็นตาเลี้ยงอยู่ดีต้มไก่พี่น้อง สมทบหมอดินนะครับ 2,500 บาทนี่ ได้สระขนาดนี้นี่ผมว่ามันเท่าเกือบฟรีครับผม คิดว่าเป็นงานฟรีก็ได้นะ เป็นฟรีเลยครับ เลี้ยงต้มไก่หมู่ไถรถมาขุดนี่ ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยครับพี่น้อง เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ แต่ว่าบางคนนะครับ บางคนบางหมู่บ้านนี่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาไม่มีน้ำใจเลยนะครับผม บางคนนี่ยังมาติตำหนิติเตียนเฮา ยังมายากหลายเรื่องหลายราวอีกนะครับ ทั้งๆที่เฮาเฮ็ดงานนี่ครับ มันก็พูดถึงเรื่องว่างานงบประมาณของหลวงแบบนี้เนาะ มันก็ถูกอยู่แล้วแหละนะครับ งานก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกครับ แทบจะไม่เหลือแล้วแหละ หักค่าน้ำมัน ถ้าคนที่เขามีทางเลือกเยอะๆ มีงานชาวบ้านทำเยอะๆ เขาก็ไม่มาทำกันนะครับ อย่างซุปเปอร์ยาวเนี่ยงานชาวบ้านไม่มีครับปีนี้ยอมรับเลย งานชาวบ้านไม่มีเลยครับ มีก็ไม่เยอะนะครับ มันก็เลยต้องได้มาอย่างนี้เลยครับ สลับเข้าสลับออกนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งของเรามันก็มีหลายคันนะครับ ก็เลยให้สมมติว่ามันมีคันเดียวก็ไม่ได้มาทำหรอกครับแบบนี้ก็ รอทำงานชาวบ้านอย่างเดียวนะครับ นี่ของเรามันมีอยู่หลายคันนะครับก็เลยต้อง เอาคันหนึ่งมาทำงานแบบนี้นะครับ อีกคันหนึ่งก็ รอรับงานชาวบ้านไปนะครับถ้ามีก็ทำถ้าไม่มีก็จอดนะครับ ธรรมเนียมประเพณีครับผมของ การขุดสระหมอดินเนาะชาวบ้านเจ้าของบ่อนี่ครับก็ต้อง ดูแลหมายถึงอาหารการกินนะครับให้กับ ชาว โชเฟอร์รถขุดนะครับ โชเฟอร์ ครับ แต่ว่าบางหมู่บ้านก็ไม่ได้กินหยังน้ำเลย น้ำเย็นยังไม่ได้กินน้ำครับบางหมู่บ้านบางคนนะครับ อันนี้ประสบการณ์ที่ซุปเปอร์ยาวเคยทำงานตัวนี้มานะครับ <laughs> ก็ พูดสู่ฟังนะครับ น้ำเย็นขวดเดียวก็ว่ามีครับ บางคนก็โอ้โห หาบมาให้แนวกินน่ะ หลาย เฮ็ดให้กินสู้กินพร้อม เลี้ยงสู้ดีพุ่นล่ะพี่น้องผู้ลางคน อันนี้ก็เป็นความเข้าใจนะครับของ น้ำจิตน้ำใจของคนแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณ เกือบ6 ชั่วโมงแล้วมั้ง6 ชั่วโมงแล้วครับ6 ชั่วโมงแล้วแหละนะครับ6 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว บ่อนี้นะครับ6 ชั่วโมง ผ่านไปแล้วครับ อีกสัก1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็น่าจะจบนะครับ ก็สรุปว่า เสร็จอยู่ในไม่เกิน9 ชั่วโมงครับลูกนี้นะ เจ้าของที่นะครับ เจ้าของสระเนี่ย แกบอกว่า ป๊าด คือลูกใหญ่แท้ ว่าซั่น ป๊าด คือได้ลูกใหญ่แท้วะ ลาวว่า เพราะว่าทำทุกปีที่ผ่านมานะครับ สระ ผมก็ไม่รู้นะ ว่ามันจะใหญ่เท่านี้ไหม แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกอย่างนั้นครับ เขาบอกว่า ป๊าด คือลูกใหญ่แท้ ว่าซั่น เนี่ย ผมจะให้ดูบ่อข้างๆ กันนะครับ ที่เขาขุด ผมไม่รู้ว่าผมขุดมากเกินหรือว่า ที่ผ่านมาเนี่ยเขาขุดเล็กเกินนะครับ ผมขุดบ่อใหญ่เกินหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับ เขาขุดบ่อเล็กเกินนะครับ นี่ลูกนี้ครับ นี่ โครงการเดียวกันครับ ไม่รู้ว่ากว้างเท่าไหร่ครับบ่อนี้ แต่ว่าของเราดูใหญ่กว่าเยอะเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ไปติดตามชมกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ จบลงไปครับ จบลงไปครับบ่อนี้ เหลือใส่ท่อนะครับตรงนั้นครับ ก็เขี่ยมาถมก็จบลงไปแล้วครับ ใช้เวลาขุด โอ้ 8 ชั่วโมงครับผม ชั่วโมงกว่าครับ ลูกนี้ครับ ทรงใหญ่ทรงยาวอาดลาดเถอะพี่น้อง